สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้มาอยู่ตัวละครที่ เกนเจอร์ เกม Mobile Legends มือปืนอันดับหนึ่ง
Experience the euphony
ของ Mobile Legends ตอนนี้เราจะเรียก
suffering.
ไอเทมเราก็เรียกตามที่เขาบอกนะครับ เรียกคู่มือมืออาชีพนะครับ แล้วกดอันดับหนึ่งไป ได้การนะครับผม มาอยู่ในเกมกับเรานะครับ เกนเจอร์ มือปืนสายโหด มือปืนอันดับหนึ่งครับของ Mobile Legends อ้าว ฟาร์มชิปไม่มีเพื่อนมาฟาร์มด้วยก็ถอยเลยครับ เดี๋ยวตายนะครับผม มียะ มียะอยากโดนหรือมียะ
Hmm.
อื ม
I will compose the greatest sonata with your corpse.
หลบเบได้ครับผม เดี๋ยวครับ เอาไปใช้อะไรแบบข้างนั้นก็ได้ ฟาร์มจิบซื้อ
I fight myself,
กู เง
no one else.
ยังงงครับ มิยะครับ มิยะอยากตายครับ มิยะอยากตาย มิยะอยากตายครับ
Let's make this quick.
อ้าวไม่ถอย อ้าว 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 เพื่อนมึงมาเฉยๆหรอกไอ้สัส
Let's make this quick.
อ้าว ลิ้นหลบอยู่ในพุ่มแล้วลิ้นโดน
I only fight myself,
จะมาเอาผม อ้าวจะมาเอา จะมาเอาผมยังไงครับผม
no one else.
วนนะครับ วนฆ่าผมนะครับ ลิ้นเนี่ย
Don't even try escaping my sight.
อ้าว มันอยู่ในกำแพงนั่นเลย อ้าว เอาดิ เอาดิ มาดิ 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 อ้าว ไม่ได้ครับ มาเอาดิ ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่ง
I only fight for myself,
อ้าว มีบวกครับ ตรงกลางมีบวกครับหายไปครับ
no one else.
หายไปซะ เก็บได้หนึ่งแต้มครับ เบาๆ
You destroyed a turret.
อ้าว อยากมีเรื่องอีกใช่ไหม
Your team
อ้าว เอาดิ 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 อ้าว แม่ง skill อ้าว skill แรงครับ หลินมาครับ มาแก้แค้นผมเลยนะ เอาไม่ได้ เอา อ้าว ตายจนได้
Want to take a look inside?
อ้าวโดน โดน โดน ยิง ยิงขอสักแม็กขอสักแม็กขอสักแม็กโอ้เอามาเอามาเอามาเอาผมในป้อมเลยเนี่ย
Your death is music
อ้าว
to my ears.
ไปดิ ไปดิโดนละเพื่อนโดนละ
Hmm. I will compose the greatest sonata.
เพื่อนโดนละ ตุ้ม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 
Don't even.
ตุ้มขอจัดสักสุดให้สักสุดนะอ้าววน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 ตายครับวนตาย วนวนตายครับวนตาย ขอให้จะโอ้ไม่โดนโดนโดนเหยียบหายครับผม โอ้โห เกนเจอร์มือเปืนอันดับหนึ่งของ Mobile Legends อ้าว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 
Let's make this quick.
อ้า วทำไมถึงว่าโมบายอันดับหนึ่งเพราะว่ามันถือปืนตัวเดียวนอกนั้นเตะบอลครับไม่ลูกบอลก็
Your death.
ปล่อยดาวกระจายนะครับ ผมพูดมาไม่ผิดสักคำนะกลับบ้านดีกว่า
Don't even try.
อ้าวลินโอ้มาเป็นขโยงเลยครับผมอ่าเพื่อนตีหลอดครับถอยดีครับถอยดีอ้าว อ้าว
Want to take a look inside?
ลุมเลยลุมมึงลุมเลยมึงลุมเลยลุมเลยลุมเลยอ้าวโดนครับอ้าวอย่างนี้ยังไงครับต้องตามมา
Let's make this quick.
ครับ ยิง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 เอาหายเพื่อนหายนะไม่ใช่เขาหายนะครับเพื่อนหายครับเพื่อนหายหายถอยดีกว่าครับสู้ไปก็ไม่ชนะ
Want to take a look inside?
อ้าวลุมกันนี่นาเอาลุมกันนี่นาไอ้สัสลุมกันนี่นาอ้าวอ้าวครับดอกนี้เอาดิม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 าดิอยากเจอครับหน่อยทำไม
I
เอามันมาเอามาสองเลยครับโอ้โหไม่น่าปากดีเลยครับผม
no one else.
เอาลิ้นมาครับอ้าวอยากได้ครับลมไม่มี skill ลงครับหายไปดิยิงเป็นยิงครับเกนเจอ
Let's make this quick. Your death
เราจะอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวยิงมั่วทั่วที่ไปแล้วครับผม
music to my ears.
<laughs> สงสัยเบอร์ครับ
Hmm. I will compose the greatest.
อ้าวยิงรัวอ้าวหลินไปไหนแล้วหลิน
Enemy rampage.
อ้าวยิงครับยิงรัวรัว
Let's make this quick.
เพื่อนเราไม่ดันป้อมเลยนะ หายไปดิ ตามไม่ตามตามไม่ทันครับมันมีวินบอก
Team destroyed a turret.
อ่าเอายิงครับยิงรัวๆครับอันติยัดหน้าไปดิ
I
โอ้โห เกมเจอผู้บ้ายิง <laughs> ต้นเกมก็ยิงแรงปลาย เกมก็ยิงแรงนะครับเกนเจอร์
Don't even try. Side.
เอาหลอดดีกว่าเพื่อนเขาสองคนนะครับหลอดลัดหลอดลัด
Your death
หลอดครับ
my ears. Don't even
อ้าวจะมาลาดหลอดกันเหรออ้าวมาลาดหลอดกันเฉย ลาดไม่ได้หรอกผมยิงแรงเพ่เคลียร์คลิปก็ดีกว่าก่อนดีกว่า
An ally has been slain.
เพื่อนมาครับ สงสัยจะมีบวกครับมีงานครับ มีงานบวกครับมีงานบวกครับ
Make this
อ่ะยิงอันติมั่วไปเบิดละกู อ้าว เขาบวกแต่เพื่อนเราตายนะ <laughs> ไปกับหลอดดี กว่าครับ
Wanna take a look inside?
ไปกับหลอดอุ่นใจกว่าเยอะครับเหมือนมีฮีโร่ตัวหนึ่งในทีมครับ อ่ามาดิมาดิ มาดิ ไม่กล้ากันนะคนเดียวกับหลอดตัวหนึ่งนะ เพื่อนไม่มาอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวลุมเลย
Let's make this quick.
เอาเข้าที่เพื่อน ยิงยิงยิงครับ อ้าวอ้าวออกดิหินมึงมาติด
I
มาตั้งอะไรตรงนี้ใช่ติดตรงไหนติดหินนะครับผม
so no one else.
อ่าแจกปืนไปโอ้โอ้โห หายไปเยอะเลยครับโดนปืนเข้าไป เอชเจครับ น่าจะจบครับจบครับ จบไปเพื่อนจบไปแล้วครับกับเกม Mobile Legends จะได้ เอ็ม วี พี หรือไม่ครับ เอ็ม วี พี จัดไปครับ เหมือนโหดนะครับเหมือนโหด